ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของรายได้จากการเล่นเกมฟรีที่ทำการถอนไปในคลิปเมื่อวานนี้นะครับยอดเงินเนี่ยก็ได้รับการตรวจสอบโอนเงินเข้า Wallet ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูการอัปเดตในคลิปนี้กันเลยสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดยังไม่เคยสมัครเลยก็ดูคลิปให้จบก่อนหากสนใจก็ค่อยไปดาวน์โหลดย้อนหลังได้นะครับโอเคนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินนะครับหรือว่าถอนเงินไปครั้งล่าสุดก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะเคยดาวน์โหลดไปเล่นบ้างแล้วนะครับสำหรับตัวแอปนี้เนี่ยก็เปิดมาหลายเดือนแล้วนะใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังถอนได้นะครับตามยอดการถอนล่าสุดเลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนะครับในการถอนเนี่ยผมใช้ในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองนะในการถอนไปนะครับการถอนตรงนี้เนี่ยสามารถถอนได้ตลอดเวลานะครับไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆไม่ต้องเช็คอินไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำภารกิจนะครับมีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนก็สามารถทำการถอนเงินเข้า wallet ได้เลยอัปเดตการถอนล่าสุดนะครับวันที่ 27 ที่ผมทำการถอนไปแล้วก็ลงคลิปไปในการอัปเดตยอดนี้นะครับ 349.91 นะครับและก็ได้ทำการถอนไปอีก 198.3 ในคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตรายได้ที่ถอนไปนะครับได้รับเข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับหลักฐานการรับเงินจะขึ้นไว้ให้ทางด้านขวามือนะครับสามารถดูเปรียบเทียบได้นะวิธีการถอนนะครับมันจะมี 2 แบบนะครับ1คือตั๋วแบงค์เขียวนะครับที่เป็นเงินบาทเลยและก็เหรียญทองนะครับที่เป็นคะแนนที่จะเอาไว้แลก True Money Wallet อีกรอบหนึ่งการถอนเงินก็เคยอัปเดตไปหลายครั้งแล้วนะครับในการรับเหรียญทองแล้วก็การถอนเงินต่างๆนะครับพูดหลายคลิปเลยครับเรามาดูที่ตัวแบงค์เขียวนะครับหลายๆคนเนี่ยสนใจในการถอน 1,400 บาทหลายคนนะครับก็มองว่ามันยากเกินไปเพราะว่าต้องทำภารกิจก่อนการถอนเงินแล้วทางแอปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุและก็ไม่ได้กำหนดไว้ว่าต้องทำภารกิจกี่ครั้งถึงจะทำการถอนเงินได้ตรงนี้เนี่ยผมก็ได้รับภารกิจเหมือนกับทุกคนเลยนะครับเป็นการเช็คอิน15 วันเช็คอิน10 วันเช็คอิน5 วันนะครับซึ่งภารกิจตรงนี้มีเหมือนกันหมดนะครับในการถอนเงินเนี่ยก็คือให้เราทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราทำจนครบตามจำนวนที่แอปเขากำหนดไว้แล้วเนี่ยหรือว่าทำถึงแล้วเนี่ยตรง 1,400 บาทตรงนี้หรือว่าคำว่าเบิกเงินตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองให้เรากดเบิกเงินแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ภารกิจตรงนี้เราสามารถทำตามภารกิจได้เลยนะครับถ้าเราอยากจะถอนเงินได้เร็วเนี่ยก็คือการเชิญเพื่อนเช็คอินนะเพราะว่าการเชิญเพื่อนเช็คอินเนี่ยมันทำได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับก็คือมีการเชิญเพื่อนนั่นแหละในการทำภารกิจ 1,400 บาทแต่ถ้าเราไม่อยากเชิญเพื่อนนะครับในการถอนเงินเนี่ยก็คะแนนเหรียญทองช่วยได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้เหมือนกันแต่ถ้าเราเชิญเพื่อนด้วยก็จะถอนได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับเพราะว่า 1 คือเหรียญทองเนี่ยมันก็จะได้เยอะแล้วก็ได้ถอนเร็วนะครับ2คือตัวแบงค์เขียวเนี่ยมันจะทำภารกิจเช็คอินได้เร็วขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในการอัปเดตรายได้ครั้งล่าสุดที่ทำการถอนไป ส่วนวิธีการเล่นผมจะไม่พูดซ้ำนะเพราะว่ามันเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับคือเราต้องช่วยตัวสุนัขตรงนี้เนี่ยให้ผ่านด่านจากผึ้งตรงนี้นะครับพอเราผ่านด่านเสร็จปุ๊บเราจะได้รับในส่วนของตัวแบงค์เขียวเข้ามาพอเราได้รับเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เก็บสะสมไว้ในการถอนครั้งต่อไปได้ตัวคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็จะได้รับจากการเชิญการทำภารกิจต่างๆนะครับตรงนี้ด้านล่างนะครับก็เข้าไปทำภารกิจได้อัปเดตประมาณนี้นะครับยังจ่ายอยู่นะสำหรับตัวแอปนี้ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้กันจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดยังไม่เคยสมัครเลยก็ดูคลิปให้จบก่อนหากสนใจก็ค่อยไปดาวน์โหลดย้อนหลังได้นะครับโอเคนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินนะครับหรือว่าถอนเงินไปครั้งล่าสุดก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะเคยดาวน์โหลดไปเล่นบ้างแล้วนะครับสำหรับตัวแอปนี้เนี่ยก็เปิดมาหลายเดือนแล้วนะใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังถอนได้นะครับตามยอดการถอนล่าสุดเลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนะครับในการถอนเนี่ยผมใช้ในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองนะในการถอนไปนะครับการถอนตรงนี้เนี่ยสามารถถอนได้ตลอดเวลานะครับไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆไม่ต้องเช็คอินไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำภารกิจนะครับมีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนก็สามารถทำการถอนเงินเข้า wallet ได้เลยอัปเดตการถอนล่าสุดนะครับวันที่ 27 ที่ผมทำการถอนไปแล้วก็ลงคลิปไปในการอัปเดตยอดนี้นะครับ 349.91 นะครับและก็ได้ทำการถอนไปอีก 198.3 ในคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตรายได้ที่ถอนไปนะครับได้รับเข้า TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับหลักฐานการรับเงินจะขึ้นไว้ให้ทางด้านขวามือนะครับสามารถดูเปรียบเทียบได้นะวิธีการถอนนะครับมันจะมี 2 แบบนะครับ1คือตั๋วแบงค์เขียวนะครับที่เป็นเงินบาทเลยและก็เหรียญทองนะครับที่เป็นคะแนนที่จะเอาไว้แลก TrueMoney Wallet อีกรอบหนึ่งการถอนเงินก็เคยอัปเดตไปหลายครั้งแล้วนะครับในการรับเหรียญทองแล้วก็การถอนเงินต่างๆนะครับพูดหลายคลิปเลยครับเรามาดูที่ตัวแบงค์เขียวนะครับหลายๆคนเนี่ยสนใจในการถอน 1,400 บาทหลายคนนะครับก็มองว่ามันยากเกินไปเพราะว่าต้องทำภารกิจก่อนการถอนเงินแล้วทางแอปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุและก็ไม่ได้กำหนดไว้ว่าต้องทำภารกิจกี่ครั้งถึงจะทำการถอนเงินได้ตรงนี้เนี่ยผมก็ได้รับภารกิจเหมือนกับทุกคนเลยนะครับเป็นการเช็คอิน15 วันเช็คอิน10 วันเช็คอิน5 วันนะครับซึ่งภารกิจตรงนี้มีเหมือนกันหมดนะครับในการถอนเงินเนี่ยก็คือให้เราทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราทำจนครบตามจำนวนที่แอปเขากำหนดไว้แล้วเนี่ยหรือว่าทำถึงแล้วเนี่ยตรง 1,400 บาทตรงนี้หรือว่าคำว่าเบิกเงินตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองให้เรากดเบิกเงินแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ภารกิจตรงนี้เราสามารถทำตามภารกิจได้เลยนะครับถ้าเราอยากจะถอนเงินได้เร็วเนี่ยก็คือการเชิญเพื่อนเช็คอินนะเพราะว่าการเชิญเพื่อนเช็คอินเนี่ยมันทำได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับก็คือมีการเชิญเพื่อนนั่นแหละในการทำภารกิจ1 1,400 บาท แต่ถ้าเราไม่อยากเชิญเพื่อนนะครับในการถอนเงินเนี่ยก็คะแนนเหรียญทองช่วยได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราเชิญเพื่อนด้วยก็จะถอนได้ทั้ง 2 อย่างเลยนะครับเพราะว่า 1 คือเหรียญทองเนี่ยมันก็จะได้เยอะแล้วก็ได้ถอนเร็วนะครับ2คือตัวแบงค์เขียวเนี่ยมันจะทำภารกิจเช็คอินได้เร็วขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในการอัปเดตรายได้ครั้งล่าสุดที่ทำการถอนไป ส่วนวิธีการเล่นผมจะไม่พูดซ้ำนะเพราะว่ามันเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับคือเราต้องช่วยตัวสุนัขตรงนี้เนี่ยให้ผ่านด่านจากผึ้งตรงนี้นะครับพอเราผ่านด่านเสร็จปุ๊บเราจะได้รับในส่วนของตัวแบงค์เขียวเข้ามาพอเราได้รับเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เก็บสะสมไว้ในการถอนครั้งต่อไปได้ ตัวคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็จะได้รับจากการเชิญ การทำภารกิจต่างๆนะครับตรงนี้ด้านล่างนะครับก็เข้าไปทำภารกิจได้อัปเดตประมาณนี้นะครับยังจ่ายอยู่นะสำหรับตัวแอปนี้ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้กันจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของยอดการถอนเงินไปนะครับจากการเล่นเกมนะครับตรงที่ผมถอนไปเนี่ยอยู่ที่ 198.3 สตางค์นะครับในวันที่ 27 นะที่ถอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ได้รับการตรวจสอบยอดเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นยอดเงินที่ได้รับเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะวันที่ 28 นะครับเวลา 6 โมงเช้าเลยนะครับ 198.30 สตางค์นะครับก็ยังจ่ายเร็วปกติเหมือนเดิมนะสำหรับ True Money Wallet ก็เป็นการถอนครั้งล่าสุด และก็รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับใครสนใจในการเล่นในการทำเงินฟรีเนี่ยเดี๋ยวดูในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ